เฮ้ยเอฟดูดิเอฟ
โรคอะไร ใครอ่ะ
ดูดิพี่วินน่ะกล้ามเป็นมัดๆเลยดูดิ
ฮะ ไหนวะ
เนี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ย ดูดิโคตรเข้ากับกางเกงเลย
<laughs>
<laughs> สุดยอดพร้อมยังพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมกูตัวอย่างเงี้ยเอ้า
อืม
ทำไมวะผมก็งงอยู่แต่
ทำไมกู บอกกูไปใส่กล้ามมาเหรอวะ
พี่น่าจะไปใส่กล้ามมาพร้อมยัง
<coughs>
พร้อมไปยัง
ว่าไงหนุ่มๆ
<laughs> เจ้าไป
อะไรเนี่ยมันคือด่านอะไรเนี่ยแต่มันมืดยังไม่ไปก่อนมืด
ก็กด play กด play กด play ยังกดแล้วใช่ไหม
กดแล้วนี่ก็อยู่นี่ก็เดินอยู่เนี่ยมันจะเดินยังไง
ไปมาตามมาไปด่านนี้พี่
เราคือเราจะไปไหนอ่ะ
คือเราจะหนีตัวผีเว้ยมันจะมีตัวผีตัวนึงอ่ะพี่รู้จักผีไหม
อะไรอ่ะ B
ไหนแน่อ๋อพี่จะอ่าน
Be careful ระวังตัวด้วย
<laughs> ไปไหนแล้ว
บอกให้
<laughs> ช่วยอ่าน
อุ้ยเข้าไปแล้วแม็ก
ระวังตัว
โอเคกำลังไป
เออ เออ
มันบอกให้วิ่งอ่ะ
เฮ้ ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ลานเหรอ
ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่ง
เอ้ากูโดนเลยเหรอ
เฮ้ย โดน
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มาทำอะไรเลยเกิด
มันไล่มันไล่
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไปแล้วมันเห็นใครเห็นมันพี่มันเห็นใครเห็นมันไปแล้วผมวิ่ง
เออ เฮ้ยเอ้ย
วิ่งครับวิ่งเฮ้ยเข้าประตูมีประตูเข้าโอเค
ตัวไหน
มา
รอ
อันนี้คืออะไรวะทำไมเพื่อนเราตายวะน่ะ
อ๋ออันนี้คือเราต้องโดดไปอย่างงี้พี่
อ้าวโดดนะอ๋อ
อ๋อนี่โดดธรรมดาพี่ชิวๆพี่ชิวๆ
เอ้า
แม็กประตูไหนวะ
เฮ้ย ฮะประตูมันจะมีอยู่ข้างบนนะเอฟ
อ๋อ
ขวาเอฟ
อ่ะแล้วกูวิ่ง
มา
เชี่ยวิ่งเตลิดไปรอบหนึ่ง
เฮ้ย
ประตู
ไปเลย
เพื่อนตายอีกแล้วนี่ไปเลยพี่ไปเลย
นี้ประตูนี้ประตูนี้
ไปเลย
ไปเลย
ปั๊บ
Let go let go
มันมีอะไรยากกว่านี้ไหมไอ้ผีตัวนั้นมันชื่อว่าผีอะไรนะมันชื่อว่าตัวอะไรนะเมื่อกี้
let's go
รู้จักปะ
น้องตู
อ๋อ น้องตู่วะแล้วทำไมแม่งหน้าแม่งเฮียจะเอ้ยโทษ
ไปไหนวะ
เออมืด
ลงนี่ต่ออุ้ยมันมืดว่ะมันไม่ชอบหรือวะ
เอาแล้ว
checkpoint
เงียบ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 ดิ
ตอนนี้เนี่ย <laughs> เงียบถ่ายคลิป <laughs> นี่
เนี่ย เออ
พี่จะใช้สมาธิเหรอ
เอาว่าเอาว่า
พี่กากพี่กากกันไหนพี่วิน
เฮ้ย
มา
easy
easy
เกมเร็วอ่ะเกมเร็วอ่ะ
<laughs> แม่งสมัยไหนวะเนี่ย easy
ไปเลย go เลย go เฮ้ยเกมเร็วจัดเอ้ยมันให้เก็บอันนี้ด้วยเปล่า
เลย go เลย go เลย go
candy อ่ะนี่เนี่ย
ไม่รู้เหมือน
เก็บทำไมวะ
เอาไปทำอะไรวะ
กันนะพี่ เฮ้
นี่ checkpoint เปล่าเฮ้ย checkpoint ตรงนี้เปล่าไม่ใช่วะ
อ๋อเอ้ยเอา
ยไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เก็บอันนึงอ่ะ
ไม่ใช่ดิ
เอ้ยผมเก็บอยู่
เลยมาอันนึงแล้วอ่ะไม่ได้เก็บ
เฮ้ยช่างมันเถอะไม่ต้องเก็บหรอก
ไปไหนอะตรงนี้เหรอเออตรงนี้เหรอโอเค
เก็บอะไร
ไปเลยพี่ไปเลย อันนี้ก็จับมืดๆหน่อยนะครับทุกคนเนาะก็มันก็เนาะถ้าใครกลัวผีนะครับก็กลัวต่อไปนะครับเฮ้ย
เรา
มีประโยชน์อะไร
เอฟตรงนี้โดดไปได้โดดไปซ้ายได้เอฟเชื่อดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดน
จริงโอ้ มันไม่เชื่อ
เออ
เฮ้ยมันมีคนมาก่อนเราแล้วว่ะ
เออไม่โดนได้ดูก่อนแล้ว
เฮ้ยพี่นี่มันบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Find a way to open the gate เอียงวะใช่ปะ อ่านดูวะเฮ้ยมันไปได้เลยเหรอ
ฮะ
อ้าว
อ๋อ
Find a way to open มันหาให้หาวิธีเปิดไอ้ประตูมันบอกอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเข้าไปเลยนะผู้หญิงเมื่อกี้
มาเขาเปิดได้แล้วไง
มันเปิด แล้วหรือเปล่ามันเปิดแล้วหรือเปล่า
อ๋อเขาเปิดได้เฮ้ยเราต้องหา
อันนี้ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วิธี
นี่ไง
เฮ้ย
เนี่ยดึงคันโยกดึงคันโยก
อ๋อเฮ้ยฉลาดดีว่ะไอ้สองคนนี่
เปิดแล้ว เฮ้ยจำได้ที่ไหนแล้ว
ไปยังไงอ่ะทีนี้ไปยังไงเดินเข้าไปเลยเหรอ
ใจเย็นดิพี่รอ
มันก็เดิน
cutscene รอ cutscene ไปพี่เอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขาชอบวิ่งออกมาวะพี่
เขาเสร็จกันตั้งนานแล้ว
เออ
ใครหัวเราะ
เฮ้ยใครหัวเราะวะข้างหลังพี่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลัง
หาทางออกหาทางออกอย่า
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ลากมาหาไอ้แบ็คลากมาหาไอ้แบ็ค
เอ้ยนี่ อะไรพี่เห็นใครเห็นมันพี่
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเข้าไอ้เหี้ย
รอด เอ้าพี่เวียน
โอ้ยมันเอากูไปแล้ว
อะไรกับวี่เนี่ยโอ้ยังกากเลยโอ้ระหว่างเราพี่วินนะครับเสื้อนะครับผมไม่ได้ทำใหม่แหละแต่ว่าเสื้อที่ใครแบบว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป
โอ้เก่ากึกเก่ากึกอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อเก่ากึกแล้ว
<laughs> ไม่เคยได้เล่น Roblox เลยเล่นแต่ไมครับไปพี่ไป
เสื้ออะไร เออขึ้นบันไดเหรอ
เฮ้ยนำวะนำวะ
อันนี้เอ้ยระดับที่8แล้วพี่
อุ้ยทำไมมันสูงยังวะบันไดอะ
สูงอ่ะพี่กลัวความสูงเอาวะไป
สว่างขึ้นมาแล้ววะสว่างขึ้นมาแล้ววะ
เฮ้ย พี่วินเกแบบนำไปเลยเนี่ย เฮ้ย ไป
ตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้เราต้องลงไปเรื่อยๆพี่ต้องลงไปเรื่อย
วู้ฮู
อ๋อ
้
เฮ้ย
เย็ดเย็ดเฮ้ยเฮ้ย
เอา เฮ้ยไปด้วยเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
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 เขาทางลัดนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นไรพี่เป็นไรอ่ะ
checkpoint ปะเนี่ย
เลเซอร์
เฮ้
checkpoint ยังวะ
ยเมื่อกี้มัน checkpoint แล้วเนี่ย checkpoint เวลา checkpoint มันจะขึ้นไป checkpoint พี่ไปดิ
เซอร์เลเซอร์
วู้ฮู้
ไปดิโอ้แตกอีกแล้วตัวแตกแล้วนี่ครั้งเดียวผ่านเป็นไง
Easy
easy มาพี่มาเดี๋ยวไอ้ผีนั่นมาอีกพี่
หนุ่มนักกล้ามนะครับหนุ่มนักกล้าม
หนุ่มรับกล้ามเฮ
โอ้โหย้
ยกล้ามเป็นมัดเฮ้ย
มาแล้ว
Squid Game พี่ Squid Game
เริ่ม skip เกมว่ะไอ้เหี้ยว่ะ
อ่ะ
อ้าวมันเดินยังไงเนี่ย
มัน
อ้า
ยังไงอ่ะ
Squid Game อ่ะมันต้องเลือกให้ถูกปะ
อ๋อ
อู้แล้วกระจกไม่อย่างใสเลยกระจก
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ใสจัดไอ
เออ
สุดๆอันนี้ทางขวา
สัตว์ สมจริงเกินไปแล้ว
อันนี้ทางขวาจำได้อันนี้ทางขวาอันนี้ก็ทางขวา
ขวาทางขวาทางขวา อันนี้ขนมหลอกปะเนี่ยอ้าว
อันนี้ทางขวาปุ๊บแล้วอันนี้ทางขวา แตก
ซ้าย
แม่งเอ้ย
ซ้ายซ้ายอันแรกกันซ้ายซ้ายเอฟซ้ายซ้าย
นี่ เออเออ
ซ้ายนั่นแหละ
เฮ้บ
มันก็เห็นกูยืนอยู่มันก็ไม่มาฝั่งนี้เนาะ
ปึ๊บ เฮ้บ ปึ๊บ
มัน
แบ็ค
ไม่ไป
เอางี้ไหมเราสลับกันไปไหมเราสลับกันไป กูกำลังจะมีเงื่อนไขกูกำลังจะมีเงื่อนไข
อ๋อมีเงื่อนไขอ่ะโอเคโอเค
เอ้ยกระจก
มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันสลับกันไปเราสลับกัน
เออ
โอเคโอเคโอเค
ไปวันนี้ดิ
กระจกมองแทบไม่เห็นเลยกระจก
ไปนึงนะ ปึ๊บ
ขวา ก้มก้มดูเอฟต้องก้มเอา
ปึ๊บ เอฟไปก่อนเอฟไปก่อนเอฟเรื่องไหน
เออ เออเออ
เลือกซ้ายหรือขวา
อ่า ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา
เฮ้ย
โอเคซ้ายเรา
ซ้าย <laughs> ตามพี่
ทีนี้มึงเลือกแบ็ค
ดิผมไปแล้วเมื่อกี้ไม่ตามพี่เฮ้ยตามพี่ดิตามพี่ดิมา
เฮ้ยไม่มึงเลือกดิ เฮ้ย
ไม่ใช่
ผมละ
ขวาเว้ย
หนูทดลองกันเนี่ย
ขวา
เฮ้ยขวาว่ะ
เฮ้ย
ตามมึงแล้วตามมึงแล้ว
ซ้ายว่ะซ้าย แม่งเหมาทุกอันเลย
ตรวจสอบขวาขวาเอฟขวาขวา
ผมเหมา
เออ
เออขวาเอฟ
เออ
แม่งเหมาทุกอันเลยสุดยอด
ตามมึงเลือกแล้วตามมึงเลือกแล้วเอฟ
มาแบ็กมาแบ็กมา
แม่งเอ
แบ็คมาก่อนแบ็ค้มาก่อน
ย
เออ
เฮ้ยไปก่อนดิไปก่อนเลย
จำได้ไหมน่ะแบ็ค
เฮ้ยจำได้ดิ
ขวา
จำได้ไอ้
ขวาอีกขวาอีก
นี้ทางใช่วะ ขวาใช่ไหม
ขวาอีก
ขวานะ
เออ
ขวา
อืม
ขวาว่ะ
รอด
เอฟเลือก
ไอ้เลือก
ให้มันกดผลักไงวะไปขวาเหมือนเดิม
เฮ้ย
เอ้ย
โอเคงั้นนี่ตามพี่แล้ว
ซ้าย
เอ้
ตามพี่แล้ว
ยข้างหน้า
ตาพี่ที่ไหนวะมั่วแล้วมึงอ่ะ
ตามพี่แล้วก็ผมลงไปไงตกลงไปไง
ก็ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแม่งดวงดีตลอดเลยว่ะ
ขวาขวาหรือซ้ายแบงค์เดี๋ยว
ขวา เฮ้ยรอด
เฮ้ยเอาว่ะ เหลือเอฟจำได้เปล่าเอาบอกมาหน่อย
ไปพี่เราไปก่อน
กำลังไปพี่กำลังไปพี่
ซ้ายแล้วขวาวะซ้าย
ซ้ายเร็วขวา
เอ้ยอันนี้ซ้ายซ้ายแล้วก็อันนี้ไป
แล้วขวานะ
ตอนนี้รอเอฟมาก่อนนะครับมันกากสุดแล้วครับในนี้
ขวา ขวา ซ้ายอันนี้ซ้ายขวาเนี่ย
ความ <laughs> ขวาแล้วนั่นขวา
ขวา อ้า เย้ยไม่ได้ดู
<laughs> เฮ้ยดูเพื่อนเฮ้ยเพื่อนขวาเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนไป ว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเอาดิเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเอฟกาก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 
รอดแล้วรอดแล้วรอก่อน
รอเอฟก่อนรอเอฟก่อนอันนี้ทางซ้ายทางซ้ายเอฟทางซ้าย
เออโอ้เชี่ย ซ้ายใช่ไหมซ้ายนะ
ใช่ใช่ใช่ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา
แล้วขวาไอ้เจ๊
เออสวย
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยเอฟผ่านมาแล้ว
เอ้ ย easy เอ้ยอ้าว
ตอนนี้ด่านที่ 12เลยใช่ไหม 12อ้าวพี่บินทำไมนอนอ่ะพี่
อะไรวะเนี่ย อ้าวพี่วินอ้าว
เก็บพี่มาประกอบกับเหมือนเดิมดีกว่า
ง่วงเหรอ
<laughs> แหลกซ้าย
ไป
ปั๊บ
ไปต่อไปต่อ
ปั๊บ
โอเค
เฮ้ยมันยาวทางยาวจังวะ
ผมรอดแล้วตอนนี้นะครับผมยังไม่เห็นแบบว่าเป็นผีที่แบบว่าจะมา
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หาเราเลยครับเฮ้ยมันคืออะไรมัน
หนังสือปีศาจ
เวอร์
เหมือนสมุดมันเหมือนสมุดปีศาจอะเฮ้ย
หนังสือ
checkpoint แล้วอะไรวะโคตรง่ายเลยตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดิไปดิเอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มืดมืด
ปึ๊บปึ๊บเอ้ย
มืดมืด
โอ้โหแล้วมันเกิดไกลด้วยนะไอสัตว์
เฮ้ยตรงนี้ checkpoint โอเครอพี่
มืดมืดมืด
รอ
โอ้
วินก่อน
พี่ก่อนน้อง
รอพี่วินก่อนตอนนี้นะครับพี่วินแกรั้งท้ายนะครับเพราะว่าแกกักเอิดไปนะครับ
อ๋อไอ้เหี้ยกูวิ่งกลับทางเดิมอะไรน่ะ
<laughs> อะไรมาจากกระดาษนะ
จะไปกระจกเฉยเลยโอ้ย โง่ซะเนาะ
เฮ้ย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก็ตกอันสุดท้ายแหละเนาะเฮ้ยลื่นลื่นดิลื่นลื่นตกปุ๊บเอามุก
เออเออ เออ
โอ้โห
เออ
<laughs> เฮ้ยไม่มุกว่ะเฮ้ยตรงนี้
ไปไปไป
อะไรเนี่ย
ครับตรงนี้โดนสีแดงได้พี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือมึงหลอกง่ายเกินอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่มันต้องไต่ท่อพี่นี่ต้องไต่ท่อแล้วไต่ไปทางนี้พี่นี่ก็มันมี
ใช่เหรอ
ไปวะ
ท่อมันจะไปทางไหนได้เหรอพี่
ก็นี่ไง
ไปเออไปแล้วเนี่ยไปแล้วเออ
เอา เอา มันมีอีกทางนึงเหรอเอา
ก็ไปแล้วตั้งนานแล้วกระโดดมาตรงไฟไงกระโดดมาไฟไงแต่มึงจะโดดอ่ะ
เออ
โดดมาไฟเนี่ยโดดมาไฟเนี่ย
เนี่ยโดนไฟแบ็ค
โคมไฟโคมไฟอ่ะ
เอาผมผิดเหรอเฮ้ยไม่ผิดดิไม่ผิดดิโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปขวาไปตรงนู้นก่อนนี่อันนี้ปะฟืบ
พี่ดี พี่ดี
ไปแล้วเนี่ยเออ
ฟืบ
แบกต้องหายเราให้กำลังใจเนี่ยมันก็หาย
ฟืบ เอ้ ยเอาว่าแล้วก็ไป
อะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยใครหัวเราะวะนึกว่ามีคนอ้าวตรงนี้เ
เอ้ย
มาสักอ่ะ
ขาบอกว่าให้ เปิดไฟเว้ย
Turn off the fire
ให้ปิดให้
เปิดไฟ
ปิดไฟให้ดับไฟ
ปิดไฟให้ปิดให้ปิดให้ดับไฟพี่ให้ดับไฟ
เอ้
Turn off เหรอ
ยดูมันมีสายไฟด้วยเนี่ยมึงอะไปไหนวะ
ดับไฟ
เฮ้ยข้างบนนะข้างบนข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีแต่เราจะขึ้นไปยัง
อ๋อข้างบนหรือเปล่า
ขึ้นยังไงล่ะ
ไง
เออเดี๋ยวขึ้นไปไงเอ้ยมีผีลอยด้วย
เออผีโอ้ถ้าโดนผีอาจจะตายได้นะ
อ๋อนี่บันไดตรงกลาง
เฮ้ยนี่บันได
เอ้ยตรงบ้านเลย
เด็ด ไปเด้ไปเด้เอ้ย
ดับไฟดับไฟเดี๋ยวพี่รีบไม่ใช่ไม่ใช่แม็กตอนนั้นไม่ใช่มันคือ candy ไหม
อ๋อนี่ candy นี
เออ่
ไฟตรงนี้นี่
เอ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวล่วง
โอเค เราต้องดับไฟนะทุกคนดับเพื่อที่เราจะขึ้นไปบนปล่องใช่ปะ
ดับเลยดับเลย อ้าวทำไมยังไม่ดับวะ
ไม่พี่ต้องมาดับเองพี่มันเป็นของใครของ
ดับมัน
ใช่เหรอโอ้ดับ
มันพี่
เวอร์เวอร์เวอร์
ให้กันไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยไอผีอะไรเนี่ยมาลอยเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เราด่านที่16แล้วขอยากกว่านี้ได้หรือเปล่าโอเค
เอ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
วิวินมาโอเค
ไอ้แม็กตอนที่กูวิ่งมาเลยอะอะไรอะ โคตรเหี้ยเลยอะมึงคิดจะมาก็มาเลยเหรอโอ้เกินไป
ไอผีตัวนี้นะครับอย่าไปดูนะครับถ้าโดนแล้วตายนะครับทุกคนตายอ่ะตายเหมือนพี่วินเลยนะโอเคเดี๋ยวรอพี่วินก่อนมาแล้วพี่วินมาแล้วกดโอเคเดี๋ยวรอ cutscene รอพี่วิน
เย้ดับไฟ
cutscene เกมนี้มี cutscene ด้วยนะถ้าไปเล่นไป
เดี๋ยวไปเลย
มาโอเคขึ้นมาบนปล่องนะทุกคนตอนนี้มันบอกว่าไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ระดับที่16แล้วพี่
ยี่ดานเนี่ย
เฟรดดี้ coming อ้าวมันบอกเฟรดดี้จะมา
อ้าว
ไอตัวเฟรดดี้ไอฆาตกรอ่ะ
ลงไปอ่ะต้องลงนี่เหรอต้องลงดิ
ไปลง ต้องลงเฮ้ยนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้
เออโอ้ มาแล้ว
โดนไปซะมึงอ่ะ
ว มันมาแล้วมันมาแล้
ออกทาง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 ออก
วเฮ้ยกูโดนกูแตก
เฮียทางออก
เออเออเดี๋ยวแล้วโอ้
กูไปกูรอดกูรอด
easy อ่ะ easy นะพี่วิน
กูรอดเฮ้ยว่าไม่แบงตายเว้ย
กากาก
ตาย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 
เออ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 
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวไปรอดูดีกว่าตรงนี้ดูได้ป่าวะ
วิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่ง
ไม่น่าโดนแล้วมั้งพี่เรา
วิ่ง วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
เรา checkpoint แล้วเรา checkpoint แล้วเรา checkpoint แล้ว
ก็
เออ
ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
เออ
ดู
มาสิมาส
เฮ้ย
ิ
ดูใครตายไม่มีไปเลยไปเลยไปเลย
ไหนเนี่ยอ๋อ
ไปดิไปดิไปดิ
อันนี้ด่านที่ 18แล้วนะครับทุกคนด่านที่18แล้วไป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 
เออ มันจะล่วงเมื่อไหร่เนี่ย
แตกว่ะ
คือโดดไปชนไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แตกง่ายจังล่ะเฮ้ยผมจะสุดท้ายแล้วนะผมจะสุดท้ายแล้วนะ
เอา
มาเตะเร็วพี่เดี๋ยวรอพี่วินก่อนตรงนี้
เดินไปชนน่ะมันไม่ได้จับจังหวะมัน
อ๋อต้องจับจังหวะสิครับจับจังหวะเดี๋ยวผลักไอ้ไปได้ป่าวะ
เฮ้ยผลักไม่ได้
มันผลักได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ย
พี่วินมาพี่วินมาตอนนี้ผมรอพี่วินนะครับพี่วินลังท้ายนะครับกาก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 เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้
เฮ้
ย
ยเกือบแตกนะโอเคพี่วินพี่วินเอาละครับตอนนี้พี่วินแกจะรอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอด
เอ้ย
รอดเอ้ ยด่านที่ 19 แล้วสวิมว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำโอเคเก็บ
สวิม เออ
candy
เฮ้ยมีว่ายน้ำด้วยว่ะ
โอเค
เยสอะว่ะมีหลาย
เย
เฮ้ย็
ลูก็เล่นว่ะ
ดเอาว่ะ
สมจริงว่ะสมจริงว่ะ
ไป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 ไม่เหมือน Free Fire เลย
อ่า
ไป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 
เออไปทางไหนเนี่ย
ไปทางไหนวะ
อ๋อนี่ท่อเออ
อ๋อ
มี candy ด้วย
ท่ออ๋อมันต้องกระโดดเหรออ๋อก็ต้องกระโดด
เออโอ้พี่วินนำแล้วเนี่ย
โอเค เฮ้ยน้ำแล้วเหรอนี่
ก็ทำไมบรรยากาศข้างนอกมันเปลี่ยวๆอะไรจะวะ
เฮ้ยแล้วออกมาได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เปรียวเงา ออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ท่าน้ำเนี่ยเอ้ยขึ้น
น่ะ
เรือ
เรือขึ้นเรือ
เรื่องเรือเอ้ย
เฮ้ย
อีก episode หนึ่งป่ะเนี่ย
เอาว่ะ
เอ้ยเย็ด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 
ผมว่าไปรับของเอ้ยจบแล้ว
อ๋อจบแล้ว
เอ้ย
เอ้
easy ว่ะ
ย
เอ้ยจบเรียบร้อยแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ กากจังอะ เฮ้ยตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราโคตรเก่งเลยนะครับไม่มีใครตายเลยใช่ปะ
อะไรวะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ <laughs> โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
อะไรเนี่ย
subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ
ไปจ้า